เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้น
คุณจ่ายประกันสังคมแล้วหรือยัง
แล้วจับกันสังคมจะได้อะไรบ้างเนี่ย
ไปดูกัน เจ็บป่วยเบิกได้ รักษาพยาบาลฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามโรงพยาบาลที่ระบุเลือกไว้ ทำฟันได้เพิ่มอีก ผุอุดขูดหินปูน เก้าร้อย บาทต่อครั้งต่อปี จากไปมีเงินให้คนข้างหลัง
จริงเลยพี่
คนไข้ทำใจดีๆไว้นะครับคนไข้ค่อยๆนะครับค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ ช่วยจ่ายค่าคลอดบุตร สามารถเบิกค่าคลอดบุตรได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้ง ออกมาแล้ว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  ตกงานมีเงินให้ จ่ายสมทบมาแล้ว หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนการว่างงาน ฮะ งานละประกันสังคม ทำไว้ไม่เสียหาย ทำกันหรือยังจ๊ะ ไปกันต่อ